โอม ชานติ Morning มูลีโอมชานติ บาปตดามัทุบัน วันที่ 9 เดือน 6 ปี 2023 สาระ ลูกๆที่แสนหวาน พ่อที่สุดแสนหวานได้มาเพื่อทำให้ลูกอ่อนหวาน ลูกต้องกลับมาอ่อนหวานเช่นเหล่าเทพ และทำให้ผู้อื่นอ่อนหวาน คำถาม ลูกๆคนไหนที่ได้รับพรของการมีความสุขที่สม่ำเสมอ คำตอบ ผู้ที่ให้คุณค่ากับเพชรพลอยแห่งความรู้ เพชรพลอยแต่ละเม็ดคือสิ่งที่ทำให้ลูกเป็นอภิมหาเศรษฐี แล้วก็กลายเป็นรูปและบาสั้น หากเพียงแต่เพชรพลอยเท่านั้นเฝ้าแต่ออกจากปากของลูกเสมอ ลูกจะมีความสุขอยู่เสมอ พ่อนั้นพึงพอใจที่ได้เห็นลูกๆ พ่อนั้นพอใจที่ได้เห็นลูกๆ ผู้ที่อยู่อย่างอ่อนหวาน และท่านให้พรของการอยู่อย่างมีความสุขเสมอแก่พวกเขา ลูกๆกลายเป็นผู้ที่มั่งคั่งเสมอ และพลานามัยดีเสมอด้วยพรนี้ เพลง ใครเข้ามาในหัวใจของฉัน สาระสำหรับการสร้างสมเพื่อการเป็นตัวของความรู้คุณธรรมและการจดจำลึกถึง 1. กลับมาอ่อนหวานที่สุดเช่นพ่อ อย่าได้ปล่อยให้คำพูดที่ขมขื่นออกจากปากของลูก พูดอย่างอ่อนหวานเสมอ 2. เข้าใจคุณค่าของเพชรพลอยของความรู้ที่มีคุณค่าอย่างมาก ที่พ่อให้แก่เรา เข้าถึงสิ่งเหล่านั้นอย่างดีมาก พร ขอให้ลูกเต็มไปด้วยทรัพย์ที่มีค่าของความสุขและเป็นที่รักของพระเจ้า โดยใบหน้าที่สดชื่นแจ่มใสของลูก พร ขอให้ลูกเต็มไปด้วยทรัพย์ที่มีค่าของความสุขและเป็นที่รักของพระเจ้า ด้วยใบหน้าที่สดชื่นแจ่มใสของลูก ทันทีที่ลูกแต่ละคนมีชาติเกิดของบรามินของลูก บาปตดาได้ให้ทรัพย์ที่มีค่าที่ใหญ่โตมากที่สุดในทั้งหมดให้แก่ลูก ความสุขคือของขวัญของชาติเกิดบรามิน บาปตาดาปรารถนาที่จะเห็นใบหน้าของลูกที่มีความสุขอย่างสม่ำเสมอ ใบหน้าที่มีความสุขและสดชื่นแจ่มใสอย่างสม่ำเสมอเป็นที่รักโดยพระเจ้าและทุกคน และทุกคนก็รักดวงวิญญาณเช่นนี้ด้วย เพื่อที่จะมีความสุขอย่างสม่ำเสมอ จงเฝ้าแต่ร้องเพลงว่าฉันได้บรรลุถึงสิ่งที่ฉันต้องการที่จะบรรลุแล้ว ดังนั้นมีอะไรอื่นอีกเล่าที่เหลืออยู่ จงพูดด้วยความซาบซึ้งว่า ถ้าฉันไม่ได้อยู่อย่างมีความสุข แล้วใครอื่นเล่าที่จะมีความสุข คติพจน์ ลูกคือประทีปที่มีชีวิต ผู้ที่ทำให้โลกรู้แจ้งโดยการอยู่อย่างมั่นคงในสภาพที่ไม่มีตัวตน และปราศจากความหลงทะนงตน โอม ชานติ โอม ชานติ สรุปนัยสำคัญของมูลีวันนี้ วันที่ 9 เดือน 6 ปี 2023 วันนี้บาบาปรารถนาให้ลูกเต็มไปด้วยทรัพย์ที่มีค่าของความสุข ความสุขที่เป็นของขวัญของชีวิตบรามิน และนี่คือทรัพย์ที่มีค่ายิ่งใหญ่เหนือทั้งหมด บาปตดาได้มอบให้กับลูก บาปตดาได้มอบให้กับลูกตั้งแต่ที่ลูกเกิดมาเป็นบรามิน และท่านก็ต้องการเห็นใบหน้าที่มีความสุขสดชื่นของลูกเสมอ และเมื่อลูกมีความสุข นั่นคือการแสดง ถึงผลลัพธ์ของการ บรรลุถึงเป้าหมายของการกลายเป็นตัวของความรู้ ความรู้ที่พ่อให้กับลูกทั้งหมดเป็นไปที่ลูกนั้นจะกลายเป็นตัวของความสุข ความสุขที่มาพร้อมกับความเข้าใจ เมื่อเข้าใจจึงละวางและยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในละครได้ และเฝ้าที่จะสร้างสม คุณค่า การกระทำที่บริสุทธิ์และให้ประโยชน์ บัญชีบุญ และนี่เอง เราจึงเฝ้า แต่มีความรักเคารพในตนเอง และมีความรักเคารพต่อทุกความสัมพันธ์ทุกบทบาทในละคร และนี่คือความภาคภูมิใจในตนเอง จากสภาพที่เรา ตระหนักรู้ว่า เรา คือใคร เราเป็นเช่นใด เราอยู่ใน สภาวะที่ทัดเทียมกับพ่อในลักษณะไหน และบทบาทของเรา ที่จะกลายเป็นเครื่องมือผู้ช่วยผู้ให้คุณประโยชน์นั้น เป็นไปในลักษณะใด และผลลัพธ์จะเกิดที่เกิดขึ้นจากทุกการกระทำของเรา จะมีผลต่อโลกอย่างไร และนี่คือความปรารถนา สิ่งที่เรานั้นต้องการที่จะมีประสบการณ์ของสภาพนี้ เราปรารถนาสิ่งนี้มาถึง 63 ชาติเกิด เราเฝ้าแสวงหา ในหนทางของความเลื่อมใสศรัทธา แต่เวลานี้ เราได้พบ เราได้เข้าใจ เราได้กลายเป็นเช่นเดียวกันกับพระเจ้า ที่ทุกขณะของเราปลุกเรียกความเป็นเทพ เทพแห่งความสุข จากความรู้ของสุขเทพ และนี่เอง เราจึงอยู่อย่างเต็มเปี่ยม เปี่ยมล้น อยู่กับสภาพที่พอใจ อยู่อย่างมั่นคง ในสภาพที่เป็นเช่นพระเจ้าตัวตนดั้งเดิมของเรา ในสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ มีสติรู้ตัวถึงสภาพนี้ สภาวะที่สมดุลเป็นกลาง เช่นพระเจ้า และเฝ้าที่จะมีทุกการกระทำในฐานะเครื่องมือของท่าน ในสภาพที่บริสุทธิ์และให้ประโยชน์ เราจึงเป็นดวงวิญญาณที่ถ่อมตน จบสิ้นความหลงทะนงตน จบสิ้นกิเลส เต็มไปด้วยทุกคุณธรรม เต็มด้วยความบริสุทธิ์ จบสิ้นของฉัน และกลายเป็นของท่านอย่างสมบูรณ์ และสภาวะนี้ที่เราเป็นเช่นพ่อ พ่อจึงใช้เราเพื่อปลุกเรียกสภาพดั้งเดิมของทุกดวงวิญญาณ สภาพที่เป็นเช่นดอกไม้ของทุกคน และนี่เอง เราจึงทำให้ทุกคนนั้น เราจึงเป็นที่รักของทุกคน และเป็นที่รักของพระเจ้า เราจึงกลายเป็นประทีปที่มีชีวิต แสงของการรู้แจ้ง ที่ปลดปล่อยทั้งโลกที่อยู่กับความมืด ความไม่รู้ หลงทาง ให้กลับมาตระหนักรู้ รู้จักสภาพที่แท้จริงของเขา ตัวตนที่งดงาม เข้าไปสู่สภาพที่สมดุล และมีความสุข และนี่คือสภาพที่อยู่เหนือเงาของความทุกข์ และเพื่อบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ในวันนี้ เราจึงจำเป็นที่เราจะต้องเข้าใจพ่อ และต้องตระหนักถึงพ่อ พ่อที่สุดแสนหวาน พ่อที่อยู่เหนือเงาของความทุกข์เสมอ ท่านจึงอ่อนหวานอย่างที่สุด และท่านก็มาทำให้เราเข้าใจตัวท่านอย่างที่ท่านเป็น และทำให้เราเข้าใจตัวเราอย่างแท้จริง เพื่อจะทำให้เรานั้นเรียนรู้ปลุกเรียกสภาวะดั้งเดิมของเราที่เป็นเช่นพระเจ้า ปลุกเรียกด้วยการปรับความคิดความรู้สึกเข้ามาสู่สภาพที่สมดุล บริสุทธิ์ และมีทุกการกระทำที่ให้คุณประโยชน์ แล้วนี่เอง ทุกการกระทำของเราบนสภาวะบนพื้นฐานของสภาวะที่เป็นเช่นพ่อ เราจึงกลายเป็นผู้ที่ปลุกเรียกทุกดวงวิญญาณ ทำให้ทุกคนนั้นกลับมาอ่อนหวาน เช่นเดียวกับเหล่าเทพ ที่เราจะเพิ่มความอ่อนหวาน เพิ่มสภาวะของเทพ ผู้เป็นสภาวะที่เป็นเป้าหมายชีวิตของเรา ที่เรานั้นนำสภาวะนั้น มาอยู่กับทุกการกระทำของเราเสมอ และนี่เอง เราจะกลายเป็นสุขเทพ เทพแห่งความสุขในอนาคต เราจึงต้องมีทุกการกระทำด้วยความสุขณเวลานี้ และเมื่อเรานั้นมีความสุข มีความบริสุทธิ์ และมีความรู้ เราจึงอยู่กับความ มั่งคั่ง อยู่กับความสุขและสุขภาพดี เพราะอะไร เพราะเรา มีความสุขจากความเข้าใจ เข้าใจละคร เรื่องราวที่ผ่านมา เรามีความสุข เพราะเรามีความเข้าใจ จากความรู้ที่บาให้กับเรา ทำให้เรา ได้ตระหนักถึงตัวตนแห่งความสุข ตัวตนที่เป็นเช่นพ่อ ความสุขคือธรรมชาติที่แท้จริงของเรา ความสุขที่มาพร้อมกับความสงบ ความสุขสงบของเราคือธรรมชาติที่แท้จริง ที่เป็นความบริสุทธิ์ สภาพดั้งเดิมของเรา เราเป็นสิ่งนี้อยู่แล้ว เรามีความบริสุทธิ์ เรามีสภาพที่สมดุลเป็นกลาง เมื่อเรามีสำนึกเป็นดวงวิญญาณ และเมื่อเรารู้จักพ่อ เรารู้จักตนเอง เราจึงกลายเป็นสภาพที่เป็นหนึ่งเดียวกัน เราไม่ใช่พระเจ้า แต่เรากลับมารู้จัก กลับมาทัดเทียม และเป็นเช่นเดียวกันได้ ด้วยความเข้าใจท่านอย่างแท้จริง เราไม่ได้จดจ่ออยู่กับท่าน แต่เราเชื่อมโยงกับท่านด้วยความเข้าใจด้วยความรัก แล้วนี่เองทุกการกระทำของเรา จึงเป็นไปในทิศทางของพระเจ้า อยู่ในสภาวะที่บริสุทธิ์ มีสำนึกรู้ที่สูงส่ง มีเป้าหมายที่จะให้คุณประโยชน์ในฐานะเครื่องมือ จบสิ้นของฉัน ทุกอย่างนั้นเป็นของท่าน เราคือผู้ดูแลผลประโยชน์ และเฝ้าที่จะเคลื่อนไป ในสภาวะที่เราเป็นดวงวิญญาณ ไม่มีตัวตนปราศจากร่าง อยู่ความนิ่งว่างสมดุลบริสุทธิ์ เต็มไปด้วยทัศนคติของความรักความปรารถนาดีความรู้สึก เห็นอกเห็นใจเข้าใจยอมรับปรับตัวกับทุกคนได้ ยอมรับทุกคนทุกสถานการณ์อย่างที่เกิดขึ้นตามละคร และแค่ความรู้สึกเหล่านี้ เราก็จะเป็นการให้คุณประโยชน์ ทำให้ผู้ที่มีความทุกข์ ผู้ที่รู้สึกโดดเดี่ยวไม่มีใครเข้าใจสิ้นหวัง กลับมีพลังขึ้นมา ที่จะก้าวต่อไปเพื่อจะทำในสิ่งที่เขาควรจะต้องทำ ทำในสิ่งเขาควรจะต้องรับผิดชอบ และทำด้วยความสุข แล้วนี่เองทุกการกระทำของเราจึงกลายเป็นเครื่องมือที่จะปลุกเรียกทำให้ทุกคนนั้นกลับมาสู่ทิศทางที่สมดุลบริสุทธิ์ กลับมาให้ประโยชน์กับตนเองหล่อเลี้ยงตนเองให้ได้ ที่เราสามารถทำเช่นนี้ได้ เพราะความรู้ของบาบา ที่ทำให้เรารู้ว่า เริ่มต้น เรานั้นมีสภาวะเช่นใด เราเคยสวยงามบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ที่สุด แล้วก็ค่อยๆกลับมาบริสุทธิ์ ในช่วงยุคทองเราบริสุทธิ์ที่สุดในช่วงยุคเงินเรากลับมาบริสุทธิ์เราค่อยๆลดพลังลงมาเหลือความบริสุทธิ์ แล้วก็ผ่านสภาพที่ ไม่บริสุทธิ์ กึ่งบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์เท่านี้คือผล ที่เป็นมรดกของความรู้ ที่ทำให้เรา เข้าไปสู่สภาพ ที่มี ความสุขจากพื้นฐานของความบริสุทธิ์ในช่วงแรกของวงจร ที่เรามีความสุข บนพื้นฐาน ที่ทำให้นี่คือมรดกของความรู้ที่ทำให้เรา มีความสุขบนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ในครึ่งแรกของวงจร แต่ถึงแม้เราจะตกลงมา สู่ยุคทองแดงและยุคเหล็ก พระเจ้า ก็ยังหล่อเลี้ยงเราผ่านสภาพของการให้พลัง ผ่านที่พระเจ้าก็ยังให้พลังผ่านการกราบไหว้บูชา ที่จะประคับประคองเรา จนกระทั่งไปถึงช่วงเวลาที่ตกต่ำที่สุด และแต่กันนั้น และในช่วงเวลาของการกราบไหว้บูชา เริ่มต้น เราก็กราบไหว้บูชา ในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุดแล้วค่อยๆกลับมา บริสุทธิ์กึ่งบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์นี่คือความเข้าใจที่ผ่านมาในตลอดทั้งวงจร 84 ชาติเกิดที่เรา เดินไปรอบวงจร จนในที่สุดเราได้ลืม หลงลืมสภาพที่แท้จริงของเรา อยู่ในจุดที่ตกต่ำที่สุดไม่บริสุทธิ์ที่สุดเราจึงอยู่กับความทุกข์ ความสับสนความหลอกลวง สำนึกของความเป็นร่างบาปและกิเลส ดังนั้นช่วงเวลานี้ เราจึงจำเป็นจะต้องกลับคืนสู่สภาพสูงสุดอีกครั้ง ด้วยเพชรพลอยของความรู้ ดังนั้นการเข้าถึงเพชรพลอยของเรา เราจะต้องไม่ใช้ซันสกา 63 ชาติเกิดของสำนึกที่เป็นร่าง เพราะมิฉะนั้น เราจะเข้าถึงในลักษณะที่ผิดเพี้ยนบิดเบือนปนเปื้อน เพื่อปกป้องไม่ให้สภาพที่ไม่บริสุทธิ์เข้ามาแทรกแซงในความรู้ของพระเจ้า เราจึงจำเป็นต้องหนีเข้าไปสู่สำนึกรู้ที่บริสุทธิ์ สำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ และเฝ้าแต่ตรวจสอบตนเอง ว่าขณะที่เรารับฟังความรู้ไต่ตรองความรู้เข้าถึงความหมายของความรู้ เพื่อจะตระหนักว่าแล้วเราจะต้องมีพฤติกรรมมีการกระทำเช่นใด เราอยู่ในสภาวะที่บริสุทธิ์สมดุลมีสำนึกเป็นดวงวิญญาณไหม เพื่อที่เรานั้นจะเข้าใจนัยยะสำคัญ รู้ถึงเป้าหมายและวัตถุประสงค์ในแต่ละคำสอนที่บาต้องการสื่อสารกับเราโดยตรง ผ่านสภาวะของท่าน ไม่ใช่ตัวอักษร ถ้าเราเข้าถึง ถ้าเราอยู่ในสภาวะเดียวกับพระเจ้า สมดุลบริสุทธิ์ ถึงแม้นภาษาของบาจะเขียนไปในลักษณะไหน แต่สิ่งที่เราเข้าใจคือเป้าหมายของการสื่อสาร ที่พระเจ้าต้องการส่งให้กับเราโดยตรง และเพียงเรามีความเข้าใจเท่านั้น เราถึงจะสามารถอยู่ในสภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์และมีการกระทำที่เป็นไปเพื่อปลุกเรียกความเป็นเทพ สุขเทพ และทำให้ผู้อื่นเป็นเช่นเดียวกันกับเราได้ และนี่คือการกระทำที่เป็นบัญชีบุญ ที่ทำให้เรากลายเป็นอภิมหาเศรษฐีหนึ่งการกระทำในหนึ่งวินาทีได้รับผลรางวัลหลายพันล้านเท่า ได้รับผล 21 ชาติเกิด และสภาพที่เรานั้นมั่นคงอยู่ความบริสุทธิ์ เราจึงเฝ้าแต่ทำให้ชีวิตของเรายืนยาว อิสระจากโรคภัยทั้งหลาย อิสระจากสภาพที่ไม่สมดุล บาปและกิเลสทั้งหลาย เราจึงมีสุขภาพที่ดี มีอายุที่ยืนยาว และมีความสุข และนี่เองจึงเป็นที่มา ที่ผู้คนพูดถึงสภาพของความเจริญรุ่งเรืองความเป็นสิริมงคล ที่อวยพรให้เรานั้นมีสุขภาพดี มีอายุที่ยืนยาวและมีความสุขเสมอ เพราะจริงๆแล้ว สภาพนี้คือสภาพดั้งเดิมของเรา ตัวจริงของเรา ที่เราสร้างขึ้นมา จากการตระหนักรู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นของใคร และฉันจะสร้างละครใหม่ด้วยการกระทำเช่นใด นี่คือสภาวะที่เราตระหนักรู้รู้ตัว เมื่อเรารู้ตัวเช่นนี้ เราจึงเฝ้าที่จะเยินที่จะมีทุกการกระทำอยู่บนเส้นทางของสีมัด เฝ้าที่จะมีทุกการกระทำในสภาวะที่เรานั้นอยู่ในโลกนิพพานบ้าน ที่เรามีสภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์อยู่ในความเงียบ เป็นผู้สังเกตการที่ละวาง สภาวะนี้คือชีพชักตีที่จะเต็มเปี่ยมด้วยพลังของปัญญาที่บริสุทธิ์ พลังทั้งหมดและคุณธรรม และเมื่อเราต้องคิด รู้สึก เราก็อยู่ในสภาวะที่ละเอียดอ่อน อยู่ในโลกที่สูงส่ง อาณาเขตที่ละเอียดอ่อน ที่เรานั้นจะมีความคิดความรู้สึกที่เป็นความรักความปรารถนาดีความรู้สึกที่บริสุทธิ์มีความเข้าใจ และความรู้สึกของเราก็จะกลายเป็นเครื่องมือที่จะนำความเข้าใจการตระหนักรู้ไปสู่ผู้อื่น และเมื่อเราต้องใช้ร่างกายอวัยวะประสาทสัมผัสในโลกที่มีตัวตน ต้องพูด ต้องมีการกระทำผ่านร่างกาย ทั้งหมดนั้นคืองานรับใช้ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามทุกการกระทำคืองานรับใช้ เพราะ สภาวะของเรานั้นอยู่กับสภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์ และนี่คือสภาพที่หลอมรวมกัน ของชิปชักตีและพันดาบ การเป็นราชาโยคีและคามาโยคี เป็นผู้ที่เป็นรูปของพระเจ้า รูปของพระเจ้าคือสภาวะของท่านที่เราเข้าใจและกลายเป็นเช่นเดียวกัน และเฝ้าที่จะประสาท ประสาทคือการแบ่งกัน แบ่งปันการให้ ทุกสิ่งที่เราเป็นทุกสิ่งที่เรามีสภาวะของเราความเข้าใจการตระหนักรู้คุณธรรมของเรา ก็จะเป็นไปเพื่อปลุกเรียกดวงวิญญาณทั้งหลาย ทำให้คนเข้าใจเหมือนเรา คนที่เขาทำให้ผู้คนนั้น เข้าไปสู่สภาพที่สมดุลของเขา ความเป็นดอกไม้ของเขาเช่นเดียวกันกับเรา และนี่คือสภาพที่เป็นเครื่องมือในงานรับใช้ เราไม่ต้องทำอะไรมากมายภายนอก แต่ต้องมั่นคงอยู่กับสำนึกรู้ของการเป็นดวงวิญญาณ มีสติรู้ตัว อยู่กับสภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์ และมีการกระทำในสภาวะนี้เสมอ เท่ากับเรากำลังอยู่กับเมล็ด และกำลังทำงานที่จะหล่อเลี้ยง กิ่งก้านและใบ เมื่อเราตระหนักถึงบทบาทของเราที่เป็น hero actor ผู้ที่มีบทบาทพิเศษที่ถูกเลือก เพื่องานรับใช้ที่ไม่มีขีดจำกัด ที่เราจำเป็นต้องรู้ มีความรู้ของทั้งโลก มีความรู้มากกว่าใคร เพราะบทบาทของเรา คือการสร้างอาณาจักร การสร้างอาณาจักรหมายถึงเราต้องหล่อเลี้ยงทั้งโลก และรวมทั้งจักรวาล เมื่อเราเข้าใจ ความรู้ทั้งหมด และความรู้ได้นำได้คง และความเข้าใจทั้งหมดนั้นมั่นคงอยู่กับสติปัญญาของเรา อย่างเป็นธรรมชาติ เราจึงกลายเป็น เครื่องมือ ที่อ่อนหวาน ที่งดงามของท่าน ที่เราจะกลับมาเป็นเช่นเดียวกับผู้สร้าง และหล่อเลี้ยงสิ่งสร้างทั้งหมด เราจะเฝ้าแต่นำวิธีการและหนทางที่พิเศษสุดของท่าน มาใช้ในการดำเนินชีวิตของเรา ที่จะพาตนเองไปสู่สำนึกรู้ที่บริสุทธิ์ และเฝ้าที่จะมีการกระทำเพื่อให้คุณประโยชน์ และนั่นก็คือการอยู่อย่างบริสุทธิ์ และเป็นผู้ที่มีอารยธรรม การกระทำที่สูงส่ง จึงอยู่กับเป้าหมายของการเป็นลักษมี และนารายณ์ ความเป็นลักษมีและนารายณ์ อยู่กับเราในแต่ละขณะ ในสภาวะที่เรามั่นคงอยู่กับสภาพที่สมดุลบริสุทธิ์ และมีการกระทำตามสีมัด ทุกสิ่งรวมอยู่ในนี้ all in one แล้วนี่คือวิธีการที่พระเจ้านำสำนึกรู้ของเรา สภาวะของเราไปสู่ผู้สร้าง เป็นเช่นเดียวกันกับท่าน เราจึงมีทุกการกระทำตามวิธีการของท่านในหนทางของสีมัด วิธีการและหนทางที่พิเศษสุดนี้ท่านมอบให้กับเราโดยตรง ที่เราจะเข้าใจ ตระหนักรู้ และนำไปสู่การกระทำ เมื่อเรามีความเข้าใจเช่นนี้ ความเข้าใจของเรา การตระหนักรู้ของเรา ก็จะปลุกเรียกสภาวะที่เราเคยเป็นให้ตื่นขึ้นมา เพื่อทำให้เรามีประสบการณ์ของสภาวะในอนาคตในปัจจุบัน ที่รับประกันว่าเราจะเป็นสิ่งนั้นในอนาคต และสภาพนั้นก็คือความสุข สิ่งชี้บอกที่เราจะเตือนตนเองถึงเป้าหมาย คือความสุขบนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ ที่เรานั้นจะเบาสบายเฝ้าแต่พอใจด้วยความเข้าใจ แต่ละขณะของเราจึงมีทางเลือก มีพลังของการแยกแยะ ที่จะเลือกที่จะนำสันสกาของพระเจ้า มาใช้ในทุกการกระทำผ่านความเข้าใจ ที่จะปลุกเรียกสภาพที่อ่อนหวาน สภาวะของเทพ แทน การใช้ความขมของปีศาจ ดังนั้นทุกคำพูดของเราจึงเป็นคำพูดที่อ่อนหวาน ทำให้ทุกคนนั้นหวานชื่น แทนคำพูดขมๆที่นำความทุกข์มาให้ผู้คน ตามสันสกาที่เราใช้ถึง 63 ชาติเกิด พลังของการแยกแยะตัดสิน จะอยู่ในสภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์ และผ่านสภาพที่เรามีความเข้าใจในความรู้ เข้าถึงความรู้ เราจะเข้าถึงและเข้าใจความรู้อย่างดีมาก เมื่อเราใส่ใจ อยู่กับความเข้าใจ นำความรู้มาใช้เพื่อทำให้ทุกการกระทำของเรานั้นมีคุณค่า และพอใจกับตนเองในแต่ละขณะ และนี่เอง เรา ผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้ อยู่กับสภาวะที่บริสุทธิ์ การกระทำที่สูงส่ง ที่อยู่เหนือเงาของความทุกข์มีแต่ความอ่อนหวาน มีการกระทำ มีการสื่อสารในความสัมพันธ์ด้วยความรัก มีใบหน้าที่สดชื่นแจ่มใส จึงกลายเป็นประทีปแห่งความหวัง ที่จะนำทุกคนออกจากความมืด เข้ามาสู่คลังสมบัติของพระเจ้า ด้วยสภาพที่ถ่อมตน โอม ชานติ ขอบคุณบาบา บาบาที่แสนหวาน บาบาที่น่ารัก บาบาของฉัน โอม ชานติ